บักหอยขัวแล้วก็มี บ่แม่นเอาไปเกลือกต้มมาบ่
บ่แม่นดอกไปหาขุดไปหานั่นเอา
บ่แม่นดอกบ่แม่นดอกว่า บ่หยอกเล่าบักหอยแล้วขัวมาใหม่ๆอย่าเว้าแห้งได้ทางนี้แม่ค้าแล้วถือมีดอยู่ <laughs> มะเขือไก่วันนี้มะเขือนี่ไก่แล้วบ่ร่วมกันเฮาละเข้าใจว่ามะเขือไก่ก็มี <laughs> มาแล้วพุ่นนั่งอยู่พุ่นเจ้คนงามเฮาแม่ค้าคอย
เลยเอาเลยเด้อจีดีดเจ้าขายเด้อจีดีดนะ
นี่ เจ้าขายให้อยู่มาซื้อจิ้งหรีดซอยแล้วเนี่ยเด้อเจ้คนสวยพุ่น
เปลี่ยนนะ
บักขามป้อมเล่า จานบักใหญ่เด้อจานละจักพันละไหมคะ10,000 กีบบักขี้สมขี้ขมแล้วก็10,000 กีบนี่ทางนี้แล้วก็10,000 กีบคือกันบักขี้สมเราเนาะสาวแหล่แม่นบ่ น้องงัวเจ้าขายโลจักพัน
ขายเป็นจานไอ้
จานละเท่าไหร่
200,000 บาท
200,000 ปลาย ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ300กว่าบาท นี่ครับสาวเนี่ยเรากำลังสิซื้อ <laughs> เราไล่มันก็ <laughs> ซื้อน้องงัวบ่เจ้า
เฮ้ยเอาบ่
ถามทั้งผลกัน เก็บภาพบรรยากาศในเบิ้งทั้งนี้ก็สาวเพว่าเราจีบักเกาจีโอ้ยจีเขาจีเพราะว่า จีบักเกาโพด <laughs> คนผู้ชมผู้งามได้ครับ เรามาจีกับโพดขายอยู่ นี่คือตลาดบ้านบึงหัวนาเด้อ บรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศในเบิ้ง สินค้ามีมากมายบ่ว่าจะเป็นบักหอยนี่ครับ
ป้าอุ้มเลยหมดพ่อน่ะ
เท่ากับมี บักแตงบักทั่วบักบวบมีเบิดบักเขือบักแข้ง
เอาเลยกำลังขายในตาเนาะ
เนาะ นี่
มะเขือไก่ก็มีไอ้เอ้ย
บักเขือยังเกาะ
มะเขือพ่อไอ้เอ้ย
เขือเพาะเขือ
แม่นแหละ
เอาไก่ก็มี
ไก่ก็มีไอ้เอ้ย
เราเอาร่วมใส่กันบักเขือไก่แล้ววะ
เขือไก่
เฮาเราคิดว่ามันบักเขือไก่ซื้อบักเขือ
เขือในไก่แน่ละใจ
บักเขือไก่วันนี้บักเขือนี่ไก่แล้วบ่ เราเอาร่วมกัน <laughs> อ่ะ พอแล้วเฮาเราเข้าใจว่าบักเขือไก่ก็มี <laughs> นี่บรรยากาศตลาด บ้านบึงหัวนา ตลกเฮฮากันไปครับกับแม่ค้า ทั้งนี้เราก็ จีกล้วย
เจ็บหัวเลย
กล้วยปิ้งเนาะอันนี้เนาะ
โดย
เราปิ้งกล้วยได้บ่แม่นกล้วยปิ้งได้เราปิ้งกล้วยอันนี้ มาทางนี้เราก็กำลังแกะ ในบักทั่ว ของปลาแล้วก็มีอยู่เด้อนี่หน่อไม้ <laughs> บักกอก อาหารปลาผู้ใดมักอาหารปลามาหาเราได้นี่ ให้เบิ่ง บรรยากาศ ไป อันนี้ บ่แม่นข้าวเมาเด้อสามจานนี่
ในกระถิน
ที่เข้าใจว่าข้าวเมาบ่แม่นได้ <laughs> ในหยังก็แม่ค่ะ
บ่แม่น ในกระถิน
ในกระถินแล้วว่า ในกระถินขึ้นหิน บังหอยขวาแล้วก็มี บ่แม่นเอาไปเกลือกต้มมาบ่
บ่แม่นดอกไปหาขุดไปหานั่นเอา
บ่แม่นดอกบ่แม่นดอกว่าบ่หยอกเล่าบังหอยแล้วขวามาใหม่ๆว่าเราไปได้เกลือกต้มมาได้เนาะ
โดย
ว่าอย่าเว้าแห้งได้ทางนี้แม่ค้าแล้วถือมีดอยู่ เดี๋ยวว่านั่นเลยเนาะแม่ค้าเราจังให้ว่าได้เด้อ
เจ้าภาพนี่จะไปชื่อแล้วแต่ละห้างก็ชื่อเป็น10
แน่
20,000 เลยกว่า
เราขายปลาพร้อมเด้อทั้งนี้ผู้สาวเนี่ยเราขายหยังขาย กล้วย มือนางบ่ อันนี้มันหยังก็เอิ้น มัน เผือกจีนเนาะ เผือกจีนแต่ว่าคนลาวขาย อันนี้กระปูแดงเนาะแม่ อันนี้เอียนแน่นอนบ่เป็นแนวอื่นไปได้นอกจากเอียน สิเป็นปลาดุกปลาคอไปก็บ่ได้ มะเขือมะแข้งเรามีเบิด เอาให้เพิ่งบรรยากาศตลาดบ้านบึงหัวนา ให้ข้าทั้งนี้แล้วก็ทั้งเบิง YouTube ไปพร้อม <laughs> ขายกับปูไปพร้อม อ่ะครับให้เบิ่งบรรยากาศ แม่ค้า คนสวยๆงามๆอยู่นี่เป็นจังไดเนาะแต่เก่าคือเห็นอยู่นี่เนาะ <laughs> ทางนี้ขายของป่าเอามาหมักหอยบ่นี่
โ
มะกอ เอากินยังไงเอากำงวมเขารถบ่ ว่ามากำมวมเขารถ <laughs> โอ้เป็นเกาลักนะครับ
เกาลัดนี่ มันน้อย
มะกอน้อยครับ บ่แม่นว่าเอาไปขัวแล้วไปกำมวมเขารถบ่แม่นได้ต้องปอกซะก่อนได้ครับเอ้ย นั่นนี่รับปอกให้เบิ่งปอกให้ชิมเบิ่งโอ้ นี่ครับ นี่ครับ เป็นจังซี่ครับนี่หน่วยมันน่ะ คล้ายกับบักในบักถั่วดินครับ กินได้เลยบ่
แม่ซื้อทำไมกันมันเนาะ
ต้องขัวซะก่อนเนาะ
ขั่วก็ได้บ่ขั่วก็ได้
บ่ขัวก็ได้ ผมบ่นึกว่าต้องขัวซะก่อนจังสิแซ่บ
ขั่วก็หวาน
มักก้อหน่อยครับรสชาติดีหวาน เอาให้โชคให้มันไหมค่ะ มันปิ้งมันจีกล้วยปิ้งกล้วยจีต้องมาหาเล่าทั้งนี้ <laughs> ว่า ได้ละ ตากับยายจะมาขายอยู่มึง
ของเขาจะกินเหรอ เขานะใครจะหาอะไรเขาเลยเนาะ
สบายดีปะไง เป็นยังไงขายดีบ่
เขาได้ขายอยู่
โอ้อันนี้ปลายัง
ปลานั่นปลาหมูมัด
ฮะ
ปลาหมูมัด
ปลาหูมาด โอ้ยเป็นจังซี่ว่าปลาหูมาด
กันนับพอแล้วเขาห้องปลาปิ้งปลา
ปลาปึ้ง โอ้ขันอยู่น้ำของอันนี้มันอยู่น้ำเซ่บ่
น้ำเซ่
มันก็คือมาแต่น้ำของกันละ ให้โชคให้มานพ่อ
เออ
ขายมาพุ่งเลย
ขายบังฮวงเด้อเราว่า ส่วนบังฮวงเรามีแต่หน่วย
ใหญ่ๆยาว
ทั้งใหญ่ทั้งยาว <laughs> มาได้อันนี้ยังอันนี้ โอ้บังทัวบังทัว เอา อันนี้บักหอยขัวเล่าเนาะ
ๆรอไอ้
บ่แม่นบักหอยเราไปเกลือกตมมาเด้อ หอยขัว หัวเจหอยหมีเจผู้เจ้าโจมงามเพิ่นยางหลอดก็แต่พุ่น หอยขัวหอยขัวกับปลานี่ ปลาอหย่างล่ะคือเป็นจังซี่
ปลานะไอ้
หึ ปลานี่ก็ ปลาขัดปลาซิวกับบ่แม่น
บ่แม่นปลาเม
อยากกันกินนี่หยังเป็นตาแซ่บแท้
กิน โอ้ยอย่าลืมเราตัวอยากไปเลย
นี่หยัง นี่แล้วก็มีหอยขัวหลาย
ผักจองมาสาว
หลาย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 ถ้วยหลายถ้วยหลายจานเนี่ยจานละเท่าไหร่ล่ะหอยขัวเจ้านี่
จานละ20
ฮะ
สาวไอ้
20,000 20,000
เป็นในคู่50 3 อัน
แต่
50
ตีเป็นเงินไทยกับประมาณ30กว่าบาทครับ
3 อัน 50
3 อัน 50,000หอยกิบกี้
เอาหมดในรถยนต์สามคูณแสนสิบ หอยกี้
ไม่ยังล่ะคือเบิ่งคักแท้ เขียด เท่าใดก็เพิ่นว่านี่
40,000
40,000 4,000ประมาณ60กว่าบาทไทยตีเป็นเงินไทยเอา ไข่มดแดงก็มีแล้วทางนี้ไข่ฟ้าจะไปปีนเอามาบ่
กาละเจ้า
<laughs> หรือผัวจะเอาไปปีนมา
แล้วเอาปีนเอาเองเหรอ
เออล่ะ
ไปปีนเอาเอง
ปีเราเอง
โอ้
แต่ปีนพัวก็ยังตายส่งกับปี
แต่ปีนผัวก็ยังบ่ได้แล้วว่ะ เป็นอาศัยผัวบ่ได้ดอกว่าติ เราไปปีนแย่มาเองเด้อดิ ไข่มดแดงนี่ เราไปสู่มาเองเด้อผัวเราบ่ได้ไปเอามาได้แล้วว่า ฮะ เรา แม่ค้าตลกคบขันไปตั้งพี่แล้วก็วี่บาบอยู่จะบ่ได้เศร้าตีนเศร้ามือนะแม่ค้า ส่วน
อยู่ซอยนี่ก็
ทั้งกุ้งทั้งปลาเห็ด พร้อมซุปเนาะ
แม่นเลย
พร้อมซุปพร้อมตำเอ้าเห็ดอันนี้ก็ออกแล้วตัวนี้
เออแม่นเลย
ว้าเห็ดดินเห็ดกอดอ้าวให้เบิ่งสุดตลาด นี่ครับบรรยากาศตลาด บ้านบึงหัวนาทั้งนี้ อันนี้บ่แม่นขมเมาเด้อ ในบักกะถิน <laughs> อันนี้จะบักบกอยู่นี่
ในมักกะซี
อันนี้มายังละบาทนี่
มักนาวซี่ไอ้
ฮะ
มักนาวซี
บักนาวสี
แม่น
ปาโถบักนาวสี
เออเอาบ่
หน่วยใหญ่แท้ ถุงนี่5 หน่วย 5 หน่วย 6 หน่วย กินอยู่หน่วยละเดือน5 เดือนจังเบิดถุงนี่ <laughs> อ่ะบ่ฮอดพุ่นดอกเว้าเล่นนี่ซื่อ นะมาทางนี้ ผักกระแยงเราก็มี บักเขือยาวเอาบักเขือปอเนาะ
จับซ้ายก่อนนะ
ไก่แล้ว เราแพ็คมาให้เรียบร้อย เอา ไปเบิ่งบรรยากาศตลาดบ้านบึงหัวนาผู้สนับสนุนกำลังมา เอาเลยครับลูกค้ามันกำลังมาแม่ค้าอวยหนีไปหยัง เจ้าย่านกล้องข่อยหยัง เอา เจ้าว่าอยากดังบ่ อันนี้หอยขัวอีกแล้ว ผักขี้ส้มเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง บรรยากาศทั้งนี้เราก็นั่งหันหลัง ซอยหน่อไม้เราซื้อ <laughs> น้าแม่ขายยังนะแม่ขายผักขี้ส้มบ่ อ๋อครับครับ ให้โชคให้มาน ทางนี้ก็หน่อไม้ส้มก็มีน้าแม่หน่อไม้ผักขี้ส้มก็มี เอา
ผักจองนะผักจองเด้อ
ผักจองเด้อผักจองเด้อ กุ้งเต้นเรา
เต้นกุ้งเต้น
กุ้งเต้นแต่ว่าคนบ่ได้เต้นเด้อเต้นแต่กุ้ง <laughs> คนวันได้เต้นเด้อ
เต้น
คนวันได้เต้นพอมาล่ำซิ่งแล้วเราจังสิเต้น <laughs> เอาไปโซ่กันมาเด้อไปค่ะเอ้ย เจ้คนสวยคนงามมาแล้วพุ่นนั่งอยู่พุ่นเจ้คนงามเฮาแม่ค้าไป
เอาเลยจีดีดเจ้าขายจีดีดนะ
เจ้าขายให้อยู่มาซื้อจิ้งหรีดซอยแล้วเนี่ยเด้อเจ้คนสวยพุ่น
เปลี่ยนนะ
เก็บแบบบรรยากาศตลาดบ้านบึงหัวนาให้เบิ่งครับ นี่ครับ มาเท่าใดก็มาแวะ